สาวดวงเฮงเดินอยู่ดีๆ เจอทองคำซ่อนอยู่ในดินแดง ก้อนใหญ่เบ้อเริ่ม ขนาดเท่าฝ่ามือ รู้มูลค่าแล้วคนดูตกตะลึงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้เผยเรื่องราวการค้นพบอันล้ำค่าของหญิงสาวคนหนึ่งในออสเตรเลีย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอได้แชร์คลิปลงใน TikTok เผยให้เห็นประสบการณ์สุดน่าอัศจรรย์ เมื่อเธอเดินเข้าไปเจอทองคำที่ซ่อนอยู่ในดินแดง ลักษณะเป็นก้อนขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ คิดเป็นมูลค่ามากเกือบ 3 ล้าน เทเลอร์มาฮอนีเป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของครอบครัวนักสำรวจทอง เธออาศัยอยู่ไม่ไกลจากเมืองแคลกูลี ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศูนย์การทำเหมืองทองคำ โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอเหมือนถูกรางวัลแจ็คพอตเมื่อได้เจอกับทองคำก้อน 20 ออนซ์ หรือราว 566 กรัม ซึ่งมีมูลค่าถึง 130,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 2.7 ล้านบาท จากคลิปแสดงให้เห็นว่าเทเลอร์เก็บก้อนขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือขึ้นมาจากพื้นดินแดงสกปรก ซึ่งหากไม่สังเกตดูให้ดี หรือไม่ใช่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ก็อาจจะไม่รู้ว่าก้อนนั้นมีมูลค่ามากแค่ไหน บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาธรรมดา ตอนนี้มีเงิน 130,000 เหรียญวางอยู่บนพื้น มันมีมูลค่าประมาณ 3 เท่าของมูลค่ารถของฉัน คุณมองเห็นมันไหม ดูสิมันเป็นตัวแทนของทองคำออสซี่ที่แท้จริง ก้อนใหญ่เต็มไปด้วยดินแดง และมีความบริสุทธิ์สูง เทเลอร์กล่าว คลิปของเทเลอร์ได้รับความสนใจและกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว มีผู้คนเข้าไปชมมากกว่า 2.9 ล้านครั้ง หลายคนเข้าไปแสดงความตกตะลึง และร่วมแสดงความดีใจไปกับเธอ โดยกล่าวทำนองว่า โอ้โห เธอโชคดีมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทองคำจริงๆใช่ไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าว้าวมันน่าทึ่ง และขอแสดงความยินดีด้วย เทเลอร์มีประสบการณ์สำรวจทองมาตั้งแต่เด็กกับครอบครัว จากนั้นเมื่อโตขึ้นเธอก็กลายเป็นนักขุดทองมืออาชีพ ก่อนหน้านี้เธอเคยปรากฏตัวในรายการเรียลลิตี้โชว์ท้องถิ่นชื่อ Gold Rush และมักจะแชร์ประสบการณ์การค้นพบทองคำของเธอลงบนโซเชียล เมื่อปีที่ผ่านมา เธอค้นพบก้อนทองคำมูลค่า 35,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 730,000 บาท โดยใช้เพียงแค่เครื่องตรวจจับโลหะ และยังพบก้อนทองคำขนาดเล็กอีกหลายก้อน ซึ่งมีมูลค่าต่ำกว่า 10,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 28,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ